สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลข่าวพี่นุชนะคะ โดยสื่อญี่ปุ่นได้มีการลงข่าวและบทสัมภาษณ์ของพี่นุชบนเว็บไซต์ Volleyball Magazine ค่ะ พาดหัวบอกว่า Nootsara Tomkom เซตเตอร์คนดังของไทย เข้าร่วมการแข่งขันลีกอาชีพของอเมริกา และบอกต่อไปว่า การที่ Nootsara Tomkom ซึ่งถือเป็นหนึ่งในมือเซตชั้นนำ ได้เข้าร่วมแข่งขันลีกอเมริกันนั้น ถือเป็นครั้งแรกที่มีชาวเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันเลยทีเดียว และต่อไปก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะ คำถามแรก ฉันรู้สึกดีใจที่ได้เห็นทีมไทยกลับมาเล่นอีกครั้งในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด การแข่งขันเป็นอย่างไรบ้าง และคุณสนุกกับการแข่งขันไหมคะ พี่นุชตอบว่า ฉันรู้สึกแปลกใจมากๆเลยที่พวกเราซึ่งถือเป็นผู้เล่นที่ติดทีมชาติมานาน ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันเนชั่นลีก เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยค่ะ ฉันไม่ได้เตรียมตัวฟิตร่างกายเท่าไหร่ และฉันเพิ่งจะฉีดวัคซีนสองวันก่อนเดินทาง ตอนนั้นฉันก็รู้สึกกังวลหน่อยๆ แต่การแข่งขันในครั้งนั้นก็ถือเป็นรายการที่อยู่ในความทรงจำของพวกเราและแฟนๆชาวไทย ที่พวกเราได้มีโอกาสมารวมตัวกันอีกครั้ง ในโอลิมปิกเกม จีนและญี่ปุ่นไม่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ส่วนเกาหลีใต้จบในอันดับที่สี่ คุณมีความเห็นอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าในฐานะที่เป็นคนเอเชีย ฉันเชียร์ทั้งสามทีมเลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่จีนไม่สามารถชนะได้ตลอด อย่างไรก็ตาม ฉันรู้สึกชื่นชมและดีใจที่เกาหลีใต้สามารถจบในอันดับที่สี่ ถือเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ เอ ยู ถือเป็นลีกที่มีการแข่งขันที่แปลกใหม่ คุณรู้สึกอย่างไรที่ได้รับคำเชิญให้ไปเล่น ฉันตื่นเต้นมากค่ะ ระบบการแข่งขันของลีกถือเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆสำหรับฉัน และไม่เหมือนการแข่งขันที่ฉันเคยเข้าร่วมมาก่อน อีกทั้งผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นชาวอเมริกัน ซึ่งทีมชาติอเมริกาถือเป็นหนึ่งในทีมโปรดของฉันอยู่แล้ว ยิ่งทำให้ฉันตื่นเต้นที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันกับพวกเขาค่ะ ขอบคุณที่เชิญฉันไปเล่นที่ลีกนี้นะคะ คุณมีประสบการณ์ในการเซตทั้งการเซตสูงแบบยุโรปและการเซตแบบรวดเร็วสไตล์เอเชีย การเซตแบบไหนที่คุณคิดว่าจะใช้ในการเล่นที่ลีก เอ ยู ฉันคิดว่าฉันจะศึกษาการเล่นให้มากๆ และจะปรับการเซตให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมค่ะ อยากให้ฝากข้อความถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นที่ตั้งตาคอยเชียร์คุณในการแข่งขันครั้งนี้ ขอบคุณแฟนๆของทีมชาติไทยสำหรับการสนับสนุนนะคะ แม้ไทม์โซนระหว่างเอเชียและอเมริกาจะต่างกัน แต่ฉันเชื่อว่าทุกคนจะรอดูการแข่งขันในลีกนี้ ช่วยส่งกำลังใจและเสียงเชียร์มาเยอะๆเลยนะคะ แรงเชียร์ของทุกคนถือเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับฉัน และจะช่วยเป็นพลังให้ฉันด้วยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้ว แฟนๆก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์พี่นุชกันนะคะ